นุ่มๆ
นุ่มๆเอานี่ เอากินตัวนี้ เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอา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 
อ๋อ
เอาตัวนี้สิกิน
มันเดี๋ยวเบิ่งกล่องมันอยากควายลูก
กินด้วยไข่เหรอสองก้อนเหรอ
อยากควายลูก เดี๋ยวเบิ่งกล่องเขาว่าว่า
กินนะเห็นไหมบอกนะ พูดนะ อ๋ออ๋อพี่ พี่พี่พี่ไอ้เฟรมัน
พี่พี่พี่ไป
มันจะมาเหยียบตีนด้วยแน่บ้าท่าน
ว่ามันออกมาแล้ว
มันออกมาจากไหน
หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วบอกมันพอแล้วเห็นไหม
พอแล้วพอแล้วอย่ากินนะ
พรุ่งนี้ค่อยกิน
โอ้ยกันนะ นุ่มๆ
พรุ่งนี้ค่อยกินนะเห็นไหม